ที่อุบลราชธานีมีชายวัยรุ่นค่ะคุณผู้ชมใช้มีดสปาต้าความยาว1ฟุตบุกจี้ชิงทรัพย์คุณยายอายุ68ปีซึ่งคุณยายอยู่ร้านคนเดียวจังหวะนั้นด้วยความกลัวนะคะทำได้มากที่สุดก็คือยกมือไหว้แล้วก็ร้องขอชีวิตที่สุดแล้ววัยรุ่นรายนี้ขู่เอาเงินแล้วก็โทรศัพท์มือถือจากคุณยายค่ะ
มันไปละรอบยังกลับมาเปลี่ยน บัดมันเอาเงินเอียงให้มันเรียบร้อยยาสูบแล้วมันก็ยางลูๆเข้ามา อยู่เฉยอยู่เฉยมันเอาดาบออกมาอยู่เฉย ได้ก็มีแต่นางไหวมันยุงถึงกำเอาเงินกำเอา
ครับ
เหรียญกระเทใส่กระเป๋าเป้งก็ไป
หลังจากเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ลงไปพูดคุยกับคุณยายหนูเล็กภูธรโยธินคุณยายอายุ68ปีค่ะเป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่ที่หมู่13บ้านห้วยไผ่ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีคุณยายก็เล่าด้วยน้ำเสียงตกใจนะคะบอกว่าคนร้ายที่มาเนี่ยเป็นชายขี่รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงตอนแรกเขาก็ทำทีมาซื้อของจากนั้นพอซื้อของเสร็จก็ขับรถไปแล้วก็วนกลับมาอีกรอบบอกว่าขอเปลี่ยนสินค้าพร้อมกับซื้อบุหรี่เพิ่มคุณยายก็ขายตามปกติค่ะแต่ว่าชายคนดังกล่าวจังหวะนั้นเนี่ยเขากลับปลีเข้ามาแล้วก็ควักมีดสปาต้าความยาว1ฟุตจี้ที่คอของคุณยายหนูเล็กที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็กวาดเงินไปนะคะก็มีทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญมูลค่ารวมกว่า 6,000 บาทนอกจากนี้นอกจากเงินที่เขาได้ไปแล้วยังเอาโทรศัพท์มือถือ iPhone 1 เครื่องไปด้วยก่อนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้านแล้วก็หลบหนีไปแล้วก็ด้วยความกลัวค่ะว่าคุณยายเนี่ยจะได้รับอันตรายคุณยายก็เลยไม่ขัดขืนเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาเฝ้าร้านอยู่คนเดียวด้วยพร้อมกับยกมือไหว้ร้องขอชีวิต หลังจากเกิดเหตุก็ได้นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความกับตำรวจที่สภ.วารินชำราบให้เร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ
มาซื้อแล้วมันว่าของนี่เพิ่นบ่ใส่มาเปลี่ยน พอมาเปลี่ยนแล้วก็ยายก็ให้เปลี่ยนมันก็ซื้อยาสูบอีกซองหนึ่งทอนเงินให้มันแล้ว
ครับ
พอทอนเงินให้มันแล้วมันก็ ย่างเข้าไปหายายเลยชักดาบออกมาคาแขนนี่ อยู่เฉยอยู่เฉยเงินขายของประมาณ5-6 พันมันก็กำใส่กระเป๋าเปมัน บาดนี้มันก็เห็นไอโฟนยายว่างมันก็ยิบใส่กระเป๋าไปน้ำทอนแล้ว
ไอโฟนจังหมื่นแล้วครับราคามัน
บ่ฮู้เด้อไอโฟนหา
หลังจากคุณยายนำหลักฐานซึ่งเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ติดในร้านนะคะเห็นรูปพรรณสันฐานคนร้ายชัดเจนแต่ว่าไม่เห็นอย่างเดียวก็คือหน้าตาของคนร้ายเพราะเขาสวมหมวกกันน็อกทีนี้เนี่ยนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นกับเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.วารินชำราบเนี่ยเขาก็สันนิษฐานบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเพราะว่าทราบความเคลื่อนไหวของเจ้าของร้านของเจ้าของร้านเป็นอย่างดีแล้วก็คาดนะคะว่าจะสามารถติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายในเร็ววัน คุณยายบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ตกใจเหมือนกันนะ
นะแทนที่จะทำมาหากินดีๆเนาะ
อยู่ร้านคนเดียวอ่ะ
ครับ
ไปปล้นไปจี้คุณยายก็แบบนี้เนี่ยโอ้โหผมเคยมีคุณยายที่เปิดร้านขายของแบบนี้เหมือนกันสุดท้ายนะหนึ่งคือความหลงหลงลืมลืม
ค่ะ
อืม
ถอนผิดถอนถูกบ้างขาดทุนไม่ว่ากัน
ค่ะ
คุณยายบอกว่าขอให้ได้ทำอะไรบ้างแต่ปรากฏว่าเกิดความเสี่ยงภัยแบบนี้ลูกหลานอาจจะต้องกลับมาดูนะ
ค่ะ ช่วยกันดูแล
ว่าดีหรือเปล่าที่ให้เปิดร้านแบบนี้นะครับ
ค่ะ